ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้ครับ ก็พบกับผมอีกแล้วครับ นายโอ้เอ้ครับ จากช่องนายโอ้เอ้สายลุย ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้เบิ่งเนาะช่วง ครับ ก็นี่ครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ หลังจากน้ำเซาท่วมครับพี่น้อง หลังจากน้ำเซาท่วมเฮือนเนาะ คลิปก่อนๆก็สิได้ถ่ายให้เบิ่งครับ อันน้ำท่วมเฮือน นี่ครับ น้ำลดลงแล้วก็เป็นบวกเป็นโคลนครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มีเมนูง่ายๆครับ นี่ครับ กำลังต้มหน่อไม้ครับพี่น้อง ต้มหน่อไม้ว่าสิแกงหน่อไม้ครับ อันนี้ต้มความขมมันออกจักหน่อยครับพี่น้อง มันจั่งสิแกงแซ่บ ก็ให้หน่อไม้สุกไปนำครับ หน่อไม้จั่งสิอ่อนครับ ต้มด้วยฟืนเฮาเนี่ยครับ ใส่ฟืน ใส่กิ่งไม้ง่าไม้เก่าเฮานี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวต้มสุกแล้วก็สิแกงครับบัด ครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้คือเครื่องสิแกงใส่ครับ ก็มีบักบวบนี่นะครับ บักบวบ บักพริก ใบผักอีตู่นี่ เดี๋ยวแม่เพิ่นไปเก็บใบยะนางอยู่ครับพี่น้อง อยู่ทางพุ้นละ ทางคูสาพุ้น แกงใส่ส่ำนี่ก็แซ่บครับ มีบักบวบ ลางคนก็บ่มักเด้ครับ แกงใส่บักบวบ แต่ว่าที่ขาดบ่ได้ก็ใบผักอีตู่นะครับ มีใบผักกะแยงแฮ่งดีครับ แต่ว่าอันนี้บ่มีครับ ครับ ก็สิถ่ายไปเรื่อยครับ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ต้มออกแล้วมันก็สิเหลืองอุ่ยหุยจั่งซี้ครับ เหลืองเปื่อยออกครับ แล้วก็สิเอาไปแกงครับบัด แกงใส่น้ำยะนางครับ กับข้าวเบือ ครับพี่น้อง เฮาก็เอาหน่อไม้ที่ต้มไว้มาใส่กับน้ำยะนาง คนเข้ากับเครื่องครับ บัดก็เอาไปค้าง แล้วก็ปรุงเท่านั้นแหละครับพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกลงจักหน่อยก็แซ่บแล้วครับ แกงหน่อไม้ ผิดแต่บ่มี เขาเอิ้นหยังก่อ ใบผักกะแยงครับ ว่างหั้นน้ำท่วมตายเบิดครับ เดี๋ยวสิได้หามาปลูกใหม่อยู่ครับ แต่ว่าใส่ใบผักอีตู่ก็แซ่บแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง แกงหน่อไม้นี่ แกงหน่อไม้ก็บ่ได้ยากเด้ครับ การแกงหน่อไม้เริ่มแรกก็ต้มหน่อไม้ออก ให้มันจืดๆ ความขมมันออกซะก่อนครับพี่น้อง แล้วเราก็มาคั้นน้ำยะนาง กรองเอาน้ำยะนาง แล้วก็คนน้ำยะนางใส่กับเครื่องครับ พวกตำ เฮาตำข้าวเบือ พวกบักพริกบักหยัง แล้วก็เอาหน่อไม้ลงนี่ครับ แล้วก็ขึ้นค้าง แล้วใกล้สิสุกจักหน่อยนี่ ใส่ก่อนก็ได้ครับ ปลาแดกสิใส่ก่อนก็ได้ ใส่พร้อมกันอย่างนี้ก็ได้ ก่อนขึ้นค้าง หรือสิไปหยอดใส่จักหน่อย ยามมันใกล้สิสุก แต่ว่าก็แล้วแต่คนมักครับ นี่นะครับ วิธีแกงหน่อไม้ง่ายๆครับพี่น้อง มันบ่ได้ยากจักเม็ด กำลังนึ่งข้าวครับพี่น้อง นึ่งข้าวยังร้อน กินกับข้าวร้อนๆแซ่บๆ จั่งแซ่บ กินอยู่ท่งอยู่นาครับ กินหยังก็แซ่บ อันนี้ซุมนี่ต้มไว้ครับ กินกับป่นกับแจ่ว หลายหลายก็ต้มไว้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็แกงสุกเรียบร้อยครับ แกงมาเรียบร้อยครับ นี่ครับ แกงมาเรียบร้อยครับ เป็นตากินแฮงครับพี่น้อง คนๆจักหน่อยครับ หอมน้ำยานาง ใบผักอีตู่ กลิ่นอายหน่อไม้ครับ มาครับบัดพ่อแม่พี่น้องครับ สิหาข้าวหาน้ำแล้วครับบัด มาครับ กินข้าวกินน้ำนำกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ มา มาครับ กินข้าวนำกันบัด มาครับพ่อแม่พี่น้องครับ กินข้าวแซ่บๆนำกันครับบัด แกงหน่อไม้แซ่บๆครับพู้นน่ะ ตำบักหุ่งแบบอยู่ไร่อยู่นาครับ กระป๋องครับ มาครับ กินข้าวกินน้ำนำกันครับ อยู่ท่งอยู่ท่า สดฮ้อนพี่น้อง แซ่บคัก
นัวบ่ล่ะ บ่นัวก็ ได้เท่าใดมันก็บ่ เอาโทรศัพท์ไปเสีย
บ่กิน
เพิ่นเอาไปกินเนี่ยค่ะ กินกับ ออกจากนี่บ่ได้บ่ายมาแม่ลูก โอ้ย บ่าย 2 เกือบบ่าย 3 แต่พ่อยายหิวข้าวก็แล้ว
แกะมันกระป๋องไว้เถอะ ผัดเผ็ดแกงเลย กินได้
เบิดแล้วเด้ นั่นน่ะ เดี๋ยวมาเลยกินฮอดมาม่า เห็นบ่ล่ะ มาคุณ มาคุณเด้นี่ เห็นบ่
ถือคู่เบ็ดคือบ้านคุย
ฮะ
เขาเขียวงาม
ไป
เปียกนะ
เราไปทานจ้ะ เขาทานต้องเก่าอยู่ นี่เก็บไปนอนบ่ ปั่นเขาว่า เห็นว่าคนอื่นมันไปอยู่ แจกเงิน จอม ลองมาลอง แล้ว สาวขี่รถไปวัน เป็นหมอกินซะก่อน ตามันโป่งบ่ล่ะ
โป่งตั่ว
ดีครับ เอาอยู่ใหญ่มันเหนียวบ่พอมันเอาลงไปเนาะ
ชวนมาอยู่มา
ลองเลย ต้มให้คุณหมอ นี่มันแกงหน่อไม้ ตำบักหุ่งบ่พอไปแล้ว มันเป็นมะกอก
เรากินแล้ว
10 บาท 20 บาท เราก็สิบูชา 20 บาทกันจ้ะ เขาเจ้าก็บูชาอันละ 10 อันละ 20 ได้หลายอยู่ ตัวคนหลายอยู่
เก็บงานอยู่เนี่ย
บ้านเฮาหลายอยู่ตัว
เก็บไปเรื่อยๆ
ไปกันหลายตัวเนาะ
มันก็กาก
เพาะพร้อมกัน
บ่หัว